มาทำอะไรจ๊ะ
มาดูห้องเช่าอะครับป้า
ในเพจบอกว่าผู้หญิงท้องแก่ ใช้กระจกแทงที่คอตัวเองตาย จากในรูปแม่งใช่ที่นี่แน่ๆอีมาร์ทมึงจะมาที่นี่ทำไมวะ
ถ้าป้าธิดาเป็นแค่คนดูแลที่นี่ แล้วใครเป็นเจ้าของอะ
หมอก๊อตอะ ว่าละว่าอย่างมึงอะเป็นพวกชอบลองของ
ประหลาดวะเก็บศพไว้ในอพาร์ตเมนต์ แล้วทำไมศพมันไม่เน่าไม่เปื่อยเลยวะ
พี่หมอเขามีวิธีอะ
คนที่รอดคือเลือดบริสุทธิ์และคนที่ศรัทธาเท่านั้น
พวกมึงแม่งโรคจิต
มึงนั่นแหละโรคจิตไม่ใช่พวกกู
เราทุกคนต่างเป็นผู้เช่า เมื่อถึงเวลาก็ต้องคืนเจ้าของที่แท้จริงกันทั้งนั้นนะ
ไม่มีใครเป็นของชีวิตใครงั้นแหละ
พวกมึงถูกเลือกมาแล้วมึงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอก
ไม่ทราบว่ามีห้องว่างไหมคะ